สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผม ผมพาเพื่อนๆมาพบกับสมาชิกใหม่นะครับในสวนนะครับผม นี่นะครับ เป็นหนูตะเภานะครับผม วันนี้วันที่สี่นะครับเดือนสิบนะครับสองห้าหกหกนะครับ ผมจะเริ่มเลี้ยงหนูตะเภานะครับ เหตุผลที่จะเลี้ยงหนูตะเภานะครับก็เพราะว่า ผมเป็นคนที่ชอบเลี้ยงหนูตะเภา นะครับสมัยก่อนนะครับตอนเด็กๆเคยเลี้ยงหนูตะเภานะครับ เลี้ยงแล้วไม่เคยออกลูกกับเขาเลยครับใครบอกว่าหนูตะเภาเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายนะครับเดี๋ยวก็ออกลูกเดี๋ยวก็ออกลูกนะครับ ผมเลี้ยงไม่เคยออกลูกเลยครับ ก็เลยเลิกเลี้ยงไปนานเลยนะครับแต่ผมเป็นคนที่ชอบหนูตะเภาผมว่ามันน่ารักดีนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยนะครับ มีอยู่ หกตัวเลยนะครับผมเพิ่งซื้อมาเมื่อ อ ตอนเย็นนะครับจากตลาดนัดทั่วไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็พยายามเลือกสี สวยๆมานะครับผมชอบตัวละสามสีหรือว่าสีขาวที่ตัดกันค่อนข้างชัดกับสีต่างๆเช่นสีขาวตัดสีดำอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ให้เพื่อนๆดูนะครับ จับตัวเล็กนิดเดียวนะครับกินเก่งมากนะครับ เมื่อกี้ให้ยาขนไปนะครับก็กินหมดเลี่ยมก็จะมี ตัว เมียนะครับห้าตัวนะครับ ตัวนี้นะครับตัวเมียนะครับให้ดูตัวเมียนะครับ หนึ่งนะครับ สองนะครับตัวเมีย สามนะครับสี่นะครับแล้วก็ห้านะครับ โดยตัวผู้มีแค่ตัวเดียวนะครับเป็นตัวนี้นะครับตัวผู้นี่ตัวผู้ ตัวผู้เป็นตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ก็มาลองเลี้ยงใหม่ในตอนโตนะครับหมายถึงว่าตอนที่ผมเริ่ม มีอายุมากขึ้นนะครับก็ลองกลับมาเลี้ยงใหม่ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมว่าจะได้ลูกไหมตอนเด็กๆเนี่ยเลี้ยงไม่เคยได้ลูกกับเขาเลยนะครับผม นี่ผมก็ใส่น้ำให้ตรงนี้นะครับเขาก็เริ่มชะโงกหน้ามา ลองจะชิมน้ำกันดูมั้งผมว่านะ กินหญ้าค่อนข้างเก่งเลยครับผม ตัวนี้ดู ตัวนี้เขาบอกผสมแกสปี้มานะครับขนมันจะยาวกว่าปกติ เดี๋ยวผมจะเอาหญ้าให้แล้วกัน นี่นะครับเอาหญ้ามา ให้หนูซะหน่อย ปึ๊บ นี่นะครับหญ้าขนสดๆ เพิ่งเก็บมาเลย นี่นะครับ ใส่หญ้าลงไปปุ๊บ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็จะมากินกันเหมือนเดิม นี่นะครับ เขาตกใจนะครับพอดีผมอันนี้เป็นตอนกลางคืนนะครับผมเปิดไฟฉายหรือว่าแฟลชนะครับในการถ่ายคลิปด้วยนะครับเอาละครับเริ่มแล้วครับ เริ่มละเลงกันแล้วนะครับเริ่มลงมือกินกันแล้วนะครับนี่นะครับตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะมาถ่ายตอนกลางวันให้ชมอีกทีนะครับผม กินเก่งมากนะครับ นี่ครับ เริ่มกินกันละ นี่ตัวผู้กับตัวเมียนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมกลับมาเริ่มเลี้ยงตอนเนี้ยอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่า เอ่อ พอดี ผมเห็นว่าหญ้าที่บ้านนะครับบริเวณแถวบ้านนะครับหญ้าขนนะครับเยอะมากเลย ไม่เหมือนแต่ก่อนตอนที่ ผมเด็กๆนะครับตอนผมเด็กๆตอนนั้นเลี้ยงเนี่ยผมต้องไปเก็บหญ้าจากที่อื่นซึ่งมันลำบากมากๆเลยนะครับการขับไม่ใช่ขับรถการเดินออกไปหรือขี่จักรยานออกไปนะครับเพื่อเก็บหญ้านะครับ เดี๋ยวนี้เดินไปแป๊บเดียวนะครับก็ เดินไปแค่ สองสาม นาทีนะครับก็อยู่หน้าบ้านในสวนเองก็ยังมีนิดๆหน่อยๆนะครับผม ในโซนที่ห่างเขาไม่ถึงนะครับก็ยังมี โอ้กินกันใหญ่ นะครับเริ่ม เริ่มหายตกใจนะครับก็ กินหญ้ากัน ห้าตัวตรงนี้แล้วมาแอบมุดอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับนี่เพื่อนเห็นไหม โอเคนี่นะครับจับมาเรียงหน้ากันเลยนะครับหกตัวนะครับผม กินหญ้ากันเพลิดเพลินเลย โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอลากันไปก่อนนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับผมยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ อยากติดตามการเลี้ยงหนูตะเภานะครับก็สามารถกด subscribe นะครับกดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ